สวัสดีค่ะ มาพบกับสาววันกกอกนะคะ
ดูพูดว่า
สวัสดีค่ะ มาพบกับสาววันกกอกนะคะ วันนี้เราจะมาดูการทำอ่าน้ำมันมะพร้าวสกัดร้อนนะคะ จากคุณยายคุณยายอะไรคะ
ค่ะสวัสดีครับค่ะคุณยายจะทำน้ำมันมะพร้าวสกัดร้อนแต่
ค่ะ
แต่สรรพคุณมากมายเหมือนสกัดเย็นนะ ค่ะ
ค่ะ
ไม่มีกลิ่นหืนถึงจะไว้เจ็ดปีสามปีเจ็ดปีอะไรนี่มีลูกหลานมันใช้มาตลอด
ค่ะ
เออมันก็บอกว่าหายหมด แล้วอีกสำคัญว่าแผลที่เราทานะไม่มีแผลเป็นเลยค่ะ
ค่ะ
ต่อให้ เอ่อที่เขาเป็นนี่นะไอ้ท่อไอเสียคุณหญิงคุณนายเห็นไหม
ค่ะ
ท่อไอเสีย
ค่ะ
มันมันมันดาดตรงตรงน่องเนี่ย
ตรงน่องค่ะ
ถ้าถ้าทา น้ำมัน มะพร้าวสกัดร้อนของฉันจะไม่มีแต่ไม่ให้กินไข่อาหารทะเลเช่นปลาทูปลาหมึก
อ๋อค่ะ
เอออาหารทะเลทุกชนิด
ค่ะ
ไข่ห้ามเลยช่วงช่วงที่เรารักษาช่วงที่เราทา
อ๋อค่ะค่ะ
น้ำมันเนี่ยน้ำมันมะพร้าวนี่มันจะสมานแผลพวกเราเรียกนี่อีสันนะ เตารีดนะเตารีดสมัยก่อนนะเหล็ก
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้หายแล้วเนาะ
เป็นเป็นรูปเป็นรูปนี้เลยอะตอนนั้นอายุสิบห้าปี
อ๋อค่ะ
เออเขาอยู่เนี่ยเขา เวลาเขารีดผ้าเราเราเดินผ่านเขานะเขาจะวางเนี่ยเขามาวางตรงแขนจ้าดเลย
ค่ะ ค่ะ
เออ เอ้าเป็นตั้งนาน
หายเลยนะคะเนาะ
หายเลยทานี่ในเราหนึ่งอาทิตย์เราก็รู้ผลแล้ว ก็เริ่มเนื้อเนื้อเราก็
ค่ะ
มันจะขึ้นมาเองอะ
เนื้อใหม่ เนื้อใหม่
เนื้อใหม่จะขึ้นเนื้อเก่ามันจะออกไปโดยอัตโนมัติ
ขึ้นมาเอง ค่ะ เนาะค่ะเนาะ
จ้าแล้วก็เกลี้ยงเกลี้ยงเกลี้ยงผลก็ขึ้นมาเหมือนเดิม
อ๋อขนก็ขึ้นมาเหมือนเดิมเนาะคุณยายเนาะคุณยายชื่อคุณยายอะไรคะ
เออ จ้า เนาะ คุณยายนวลมณีงอยภูทร
นี่คุณยายนวลมณีงอยภูทรเนาะอยู่บ้านโคกงอยเนาะค่ะเนาะ
บ้านโคกงอยบ้านเลขที่สิบสามค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่า เดี๋ยวเราจะมาขูดมะพร้าวกันเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเรามาคุยกับคุณยายต่อ
ค่ะ ถ้ามี
ขูดมะพร้าวเสร็จเนาะค่ะเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวรรค์มาขูดมะพร้าวกันนะคะ วันนี้เห็นมะพร้าวไหมคะแล้วก็มาขูดมะพร้าวไว้ทำ อะไรนะน้ำมะพร้าวสกัดร้อนเนาะค่ะเนาะ ไว้ทารักษาแผลรักษาหน้าสิวฝ้าหายหมดเลยนะคะ อ่า
อันสิวสิวสาที่ทรมานน่ะ
อ่าสิวช้างที่ทรมานนะหายนะคะ คุณยายบอกนะนะคะ ตอนนี้สวรรค์ก็ขูดมะพร้าวให้คุณยายเนาะค่ะเนาะเพราะว่าคุณยายบอกว่าเหนื่อยแล้ว เหลือครึ่งลูกค่ะ ตอนนี้เหลืออยู่เกือบเกือบลูกหนึ่งเนาะ แล้วก็มานั่งขูดมะพร้าวกัน เพื่อที่จะทำน้ำมันมะพร้าวสกัดร้อนตามภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะค่ะเนาะผู้เฒ่าผู้แก่เพื่อนพาทำนะคะ เราเป็นลูกหลานเราจะต้องสืบทอดนะคะ ต่อไปเราจะได้มี อ่า น้ำมันมะพร้าวใช้กันเนาะค่ะเนาะรักษาโรคภัยไข้เจ็บ อ่ะเรามาดูขั้นตอนการ ทำน้ำมัน มะพร้าวสกัดร้อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำนะคะ โดยคุณยายนะคะ
เจเต
โดยคุณยายแตนะคะ แล้วก็ อ่าสาวขวัญพาเพลินนะคะเนาะแล้วก็สาวันกกอกนะคะ
สวัสดีค่ะ
อ่าเรามาดูขั้นตอนการทำเดี๋ยวคุณยายจะพาทำนะคะ เดี๋ยวให้คุณยายคั้นให้ดูก่อนนิดนึงนะคะเนาะ
เฮาเฮา เฮาสิคั้น ให้มันออกมันเนี่ยเห็นบ่เยิ้มเยิ้มค่ะ
อ๋อ
อืม
เยิ้ม
อ่าเดี๋ยวเราจะ เข้าตำแหน่งคั้น
คั้นแบบว่า มันนอนในนี่แล้วก็เอาน้ำพระเจ้าลง
ว่า
น้ำใช่น้ำอุ่นนี่
น้ำอุ่นใช่ป่ะแม่
หาขันมาเด้อลูกเดี๋ยวก่อยไว้ <coughs> เฮาก่อยไว้นี่นะ จะใช่ตัวอื่นได้แล้วลูกเฮาจะโกงซะนี่นะ
อ่าเอาทัพพีตักเนาะ
อ๋อกล่อง
เออแต่ว่า อันน้ำนี่เฮามีไว้ต่างหากไปหาหาล้างเลยอันนี้
กล่องใส่ในนี้
ล้างออกแล้วก็เอาน้ำนี้เฮาที่กองใส่หม้อนี้ไว้
อ๋อน้ำน่ะที่ใส่กระมังนั้นแล้วก็โกงเสื้อหม้อ
เออกองใส่หม้อไว้แล้วจะ เอาเทใส่กระทะแล้วเอาขึ้นค้างแบบนี้
อ๋อ
เออมันมีขั้นตอนแบบนี้แหละ เออเขารีบให้น้ำมันออกเลย ถ้าแม้นเฮาเฮาสิปะไว้กะ
อืม
บ่อยากคักดอกแต่ว่ามันบังเอิญอันนี้แต่เคยปะอยู่ก็เอากระปนกันมากันนะมันออกหลาย
อืม อืม อืม
บัดแล้วมันดังแล้วเออบ่บังเอิญแล้ว สกัดสกัดเย็นนะคะ ปีเดียวบ่ฮอดซ้ำดอกมันก็หืนนะ อันลานลานไพ่นี่มันบ่เอาเลยได้สกัดเย็นมันซื้อมามันทิ้งไว้
อืม
อันยายเราไปนั่นเบิ้งล่ะ ไปเบิ้งแล้วโอ้ย หืนหืนจักน้อยมันก็บ่ใส่หน้ามันเนาะมันก็อยู่เกาหลีมันก็สร้างมาขวดกระทิงแดงแล้วมันให้ห้าร้อยพูนน้องโบค่ะ
อืม อ่าแล้วก็มาดูขั้นตอนการ คั้นน้ำกะทิเนาะค่ะเนาะ
เอาเจาะมาแบบนี้ตักน้ำตักน้ำนี่
คั้นน้ำกะทิก่อนแล้วก็เอาไปเคี่ยวนะคะโดยคุณยายเนาะค่ะเนาะ
ถ้าคนหนุ่ม
อ๋อ
น้อย
ๆถ้าคนหนุ่มๆเขาจะคั้นน้ำมันออกหมดเลย
อ๋อ
นี่เราคนแก่ก็เหลือมั่งอะ
จ้ะ
เราจะทำนะมันมัน
อ่ะเดี๋ยวให้
เรากำไม่แน่นนะนะ
ให้ให้คุณยายทำให้ดูก่อน
เออเออจะทำ
รอบหนึ่งเนาะ
รอบนึง
และสวรรค์จะคั้นกับสาวขวัญนะคะ
รอบสอง
หัดทำนะคะเนาะเดี๋ยวจะให้คนรุ่นใหม่หัดทำนะคะ
จ้ะ
งานนี้
คุณยายมาเป็นครูสอนเอง
อันนี้คุณยาย ค่ะคุณยายทำมากี่ปีแล้วคะ
สอนให้ ตั้งแต่อายุสิบห้าค่ะตั้งแต่
โอ้คุณยายทำตั้งแต่
โดนเตารีดค่ะเตารีดเหล็กใส่ถ่านเราตะกอนน่ะ
ค่ะ
พวกคุณ ถ้าไปทำ
เตารีดสมัยนั้นยังอยู่ไหมคะคุณยาย
เพิ่งเพิ่งขายเพิ่งขาย
ไม่มีแล้วครับมันขายไปแล้วหรือว่า
อืม
ให้กรม
ก็เป็นไปพิพิธภัณฑ์
กรม
ไปดูที่พิพิธภัณฑ์
อ๋อส่งเข้าพิพิธภัณฑ์แล้วเนาะค่ะเนาะ
มัน เตารีดแล้วมันจะมีรูปไก่
อ๋อ
ที่เรา ดึงออกเนี้ยเอาถ่านไฟแดงๆใส่
จ้าจ้า จ้าจ้า
ใส่แล้วเราก็เอาลูกไก่ลงมามากดรัด เขาเป็นรีดรีดรีดเขาก็จะวางเราทำไมผ่านมา จาดเสียงอะไรนะ
โอ้
ตอนจาดยังไม่ไม่ปวดไม่ร้อนนะ
อ่า
อะไรเสียงอะไรวะ <laughs> แบบนี้พอในเราห้านาที
จ้า
เอาละโอ้ยโอ้ยโอ้ย
แสบร้อนวะ
เอออยู่ลำจิตเตอร์นะอยู่นะวะ ตอนนั้นเป็นลูกศิษย์วัด วัดคิด
อ๋อจ้า
ไปอยู่กับแม่ชี
ค่ะ
แม่ชีแม่ชี
เสื้อลายอยู่แม่
ฮะ
ใส่เยอะไหม
อ๋อ มันน้ำแล้วก่อน
พอแล้วเนาะ อ่าทีนี้เราก็มาคั้นเนาะ
อ่ะ
น้ำแรก
อ่า เราก็ทำงี้เอาให้ตัวมาให้อันนี้เด้อวัน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่วันเดี๋ยว
วันกับขวัญเห็ดนี่เด้อ
พี่สาวันข้างใน
เนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวกากมัน
จากมันก็ใส่นี่บ่ใหญ่
อืมใส่นี่ละ เราจะเอารอบสองอ่ะ
อ่ะ
นั่นแหละปุ๊บนั่นแหละนั่นแหละ
อืม
เดี๋ยวมันจะมีรอบสองอีกเนาะคุณ
เออรอบสองปั้นเอาหัวกะทิมันใส่นี่
นี่ยายมานี่ ยายมานี่มือของ
เนี่ย
มือคนคัน
โบแม่สิไปล้างปุ๊บ
โอ้ไม่ใช่ไปล้าง
มันก็เปื่อยนะ
อันนี้บอกค่ะ
จ้ะ
ปั้น
ลงก่อนหน้าแหละ
นั่นแหละนั่นเอาทีละน้อยเอามันจะมันจะออกหมด
อืม
เอาอะไรมันก็หมด
บ้านถึงซักเสื้อมันคุ้น
รอบสองรอบสอง
<laughs> อ่าทีนี้เราก็มาคั้นกะทิกันนะคะ คั้นกะทิลงหม้อกันเนาะค่ะเนาะขยับมาก่อน อ่า นี่ก็จะเป็นสูตรโบราณนะคะ ตั้งสักทีไปเที่ยวเนี่ยกระกระทะนำบ่
อืมแล้วก็เคี่ยวเลยบัด เทใส่กระทะ
มันน่าจะมีถาดเล็กน้อยนั่นแหละ
อืม ท่านนี้ เอาบ่ได้ท่านแล้วมันบ่จักความโทษความนั่นนะ เอาที่ได้โทษออกโทษเข้าท่านน่ะอันตรายที่สุดเพราะว่าเวลามันร้อนจัดจะมากาเข้าถอยบ่เป็นถึงสิคีบออกก็คีบบ่ทันบัดนี้
อืม
ไหม้ดำไปเลย เอาแบบนี้ล่ะถอดออกถอดเข้าได้นี่บ่ใช่ว่าดังไปตลอดได้จุตลอดบ่แม่น อืม มีขั้นตอนของมันอยู่ได้เฮ็ดบ่เป็นไว้หมดไว้หมดล่ะ เอาล่ะ บ่เป็นอีก
อืม
มันสิเหนียวเข้าเลยมันเหนียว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 เอาน้ำมาเติมยังเหนียวอยู่น้ำมันสิบ่สกัดให้เฮาเลยได้
เจตนา อืม
คือฮู้ตัวนี่
เจตนาแบ่ง
เออปนเปื้อนหยังนี่บ่ได้เลยของที่เฮ็ดให้เฮาสะอาดบ่ให้มีไข่เพชรมีเค็มแบบนี้นะเออแม่นอยู่ของเฮาใช้ร่วมกันใช้ร่วมกันเอาละ ถ้าถึงหากว่าคนสะรุ่ยสุร่ายบ่ล้างนะ เป็นได้ให้เพิ่นและอันอย่ามองน้อยนะ
อันเหือทั้งเทิงเฮือน เอาใหญ่ไปวาง
คุณแล้วให้ในทุ่งไหม
ค่อยเอามาใส่เมื่อคืน
ใช่แล้วบ่
ค่อยใส่เมื่อคืนค่อยลืมนะซื้อกระเป๋า
ใช่อยากรู้จักละเราเจ็บเราปวดนะอัน
ผัดบ่มีคนนวดแต่บัดนี้ท่าซื่อๆก็ได้บ่
ถ้าซื้อๆเฮานี่ล่ะกรรมเอาผู้เดียวเฮา อันอีนายเฒ่าสุกแบบนั้นก็สิเว้าหาเอาอีบางเอาไปให้แล้วล่ะว่าให้พัง เออว่าไปที่ คิดคิด
ไม่ได้พี่
เอาหยังเอาช้อนน่ะบ่
อ่าตอนนี้ก็เราก็มาถึงน้ำหนึ่งแล้วนะคะ น้ำหนึ่งก็คือ
น้ำที่หนึ่งอ่ะ
เราจะ เอาไปใส่ในกระทะก่อนนะคะก็คือ
เทลงกระทะแล้ว น้ำมันเทลง
อ่า
อ่า
ทำแบบบ้านๆนะคะ
เราจะเอาไปเคี่ยวนะคะเนาะ
แต
เคี่ยว่ น้ำที่สองคือน้ำหาง
ผลเขาเรียกอะไรนะคะ
เพราะเราเสียดายจะจะมีกะทิยังเหลืออยู่
อืม นี่ก็จะมีน้ำสองนะคะ โดยใช้น้ำอุ่นนะคะ
น้ำที่
อุ่นๆนะคะ จะไม่ใช้น้ำร้อนเนาะ นี่
อ่าเอาน้ำมาเท
นะ แนน
นี่การเคี่ยวน้ำมันนะคะ ยายจะเคี่ยว แต่อย่าถามเลยเคี่ยวกี่ชั่วโมงไปเรื่อยๆจนกว่าจะเห็นน้ำมันที่มันใสๆขึ้นมา มันสุกมันมันร้อนจัดแล้วมันก็ใสๆขึ้นมาเราก็ยกลง
แม่ว่าดังๆ
เราก็ยกลงถ้าเป็นน้ำใสๆมันจะใสน้ำมันจะออกมาเดี๋ยวนี้ยังไม่ออกหรอกมันยัง
นะแล้วก็คุณยายก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ
เย็นอยู่ยังไม่ร้อนเคี่ยวไปเรื่อยๆใช้ไฟแรงไฟ
ก็ใช้ไฟ คุณยายก็จะรู้ไฟนะคะคนเดียวเลยนะคะซึ่งซึ่งแรงไปก็ไม่ได้นะคะอ่อนไปก็ไม่ได้
อืม อ่อนไปก็ไม่ได้ คืนก็ถอดเข้าถอดออกนี่
อืม
อยากได้แรงอยู่ตอนนี้
อยากได้แรงใช่ไหม
เออเอาเอาไม้นะกลัวละ ไม้คักๆมาเลย ไม้มะขามต้องเริ่มเดือดแล้ว
นี่ตอนนี้ก็เริ่มเดือดแล้วนะคะก็
อืม
จะเป็นแบบนี้นะคะก็จะแตกมัน
เนี่ย จะแตกมันแล้ว
นะคะไฟก็จะมันประมาณปานกลางนะคะไม่แรงไปไม่ร้อนไม่
ไม่ ไม่ ลุกมาก
ค่ะ
นี่
นี่ส่วนสวรรค์ก็นะคะยังคั้นน้ำสองอยู่นะคะอันนี้
คันน้ำที่สอง
โอเคค่ะเดี๋ยวตัดแล้วให้ดูอีกรอบนึงนะคะ
น้ำ
โอเคนะคะวันนี้ก็จะใส่น้ำที่สองแล้วนะคะ
น้ำที่สอง นี่เขาจะข้นเกิน
นี่นะคะ
ข้นเกินไม่ได้
จากที่สวรรค์ได้คั้นไว้นะคะก็เทลงไปเลยใช่ไหมยาย
เออเทลงไป นี่ เอาลงเอาลงเลยลงมันเป็นแบบนี้ ลงหมดฮะ มันจะค่อยๆเออ ถ้ามันเดือดมากเราก็ถอดคืนออก ได้มันมีวิธีของเราอยู่ไปใส่อีกแล้วว่านั่งโอน
โอเคนะคะก็ให้ยายนะคะ
แม่เอาไว้ใส่ว่าโทรศัพท์แม่
ทำไปเรื่อยๆ
ไปโฆษณาเยวันยืนเวทีตลอด ลงมากกว่านางงามยื้อมือสิกรรมเฮาสิกรรมมือกันกำลังออกมาแล
ตอนนี้ก็หนึ่งชั่วโมง้ผ่านไปแล้วนะคะยายแต่ก็ยังเฝ้าเตาอยู่เนาะค่ะเนาะอันนี้ก็
ว เริ่มแตกมัน
เริ่มแตกมันแล้วนะคะน้ำเริ่มใสขึ้นแล้วนะคะอ่าเดี๋ยวเราดู
ใสขึ้นใสขึ้น
ดูใกล้ๆก่อนเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวเขาก็
ดูใกล้หลายก็บ่ได้เดี๋ยวไฟมันไหม้โทรศัพท์
ใส
<laughs> อ่านี่นะคะมันเริ่มแตกมันแล้วนะคะ
แต่ไม่ไม่ยายแต่ไม่ไม่ยายเตนะยายเตระวัง
อ่าเริ่มเริ่มเป็นสีขาวเริ่มเป็นน้ำใสๆสีขาวก็อยู่ข้างล่างเนาะ
เนี่ย เริ่มน้ำใสๆกำลังสกัด เขาสกัดแล้ว
อ๋อเขากำลังสกัดอยู่นะคะเดี๋ยวต่อต่อไป
สกัด
อีกกี่ชั่วโมง
บอกไม่ได้
ถึงจะได้น้ำเนาะบอกไม่ได้เนาะ
จ้า
คุณยายบอกว่าต้อง
ไปเรื่อยๆจนกว่าจะใสปิ้ง
นั่งเฝ้าไปเรื่อยๆอ่าจนกว่าจะใสปิ้งน้ำก็จะ ใสปิ้ง
แล้วเราก็ยกลง
อ่าไฟก็ต้องอ่อนๆนะคะ
ยกลงเทใส่ภาชนะที่เป็น เป็นอันที่เป็นสำเร็จหรือเป็น
อ่า
แต่ทุกอย่างพวกนี้ไม่เอานะ
อ่านั่งเฝ้าไปก่อนนะคะ
สาธุ
ตอนนี้ นั่งเฝ้าไปก่อนนั่งเฝ้าคุณยายไปก่อนเนาะค่ะเนาะ
นี่ ใส่ปิ้งละ
อ่าไฟก็อ่อนๆนะคะ
มีคนจุดเขาเบิ่งแล้วบ่ ดีนี่เขาคั่วลาบปลา
อ่าตอนนี้ก็เริ่มสกัดแล้วนะคะ
สกัดแล้วกำลังสกัดแล้ว
ผ่านไปสองชั่วโมงเนาะค่ะเนาะคุณยายก็
ค่ะ
นั่งเฝ้ามาสองชั่วโมงเต็ม ตอนนี้ก็เริ่มสกัดแล้วเนาะค่ะเนาะ
กำลัง
ยายเตนะคะ
กำลังสกัด
อันนี้ก็สูตรโบราณโบราณของ บ้าน นอกของเราเนาะค่ะเนาะ
เริ่มเริ่มเริ่มจะได้ที่แล้ว
จะเริ่มจะได้ที่แล้วนะคะ
อย่างเงี้ย
นี่ค่ะ
น้ำมันกำลังสกัด เขาสกัด ออกแล้วเนี่ยเนี่ยเริ่มแล้ว
เริ่มเริ่มจะแยกจากน้ำเป็นก้อน
อี เออ จะ เป็นก้อน แล้วเขาเขาจะเป็นน้ำน้ำมัน
ก้อน
ที่ก้อนนี่ก็
อืม น้ำใสๆนี่จะเป็นน้ำมันใช่ไหมคะ
เออแล้วจะ
ส่วนที่เป็นก้อนนี่จะเป็น
จะแห้ง
ขี้มันเหรอคะ
จะขี้จะแห้งไป
อ๋อ เดี๋ยวให้ดูซูมดูใกล้ๆเนาะค่ะเนาะพี่น้อง
เหมือน เออถ้าถ้าเป็นคนอีสานที่เคยกินลาบปลาเขาก็บอกตอนนี้เหมือนเราคั่วลาบปลา
ซูมดูใกล้ๆนะคะ เนาะตอนนี้เหมือนเราคั่วลาบปลาแต่อันนี้เป็น
เออ มันจะเป็น
มะพร้าว
ก้อนๆน้อยๆเล็กๆเยอะๆเนี่ยคั่วลาบปลาแล
นะ ไฟต้องไฟอ่อนๆนะคะเดี๋ยวให้ดูไฟเนาะ
้วไฟต้องอ่อนแล้ว
ไฟ
เราเราไม่ใส่ไฟแล้วเอา
นี่ไม่ใส่ไฟแล้วนะคะ
เอาแค่ถ่านก็พอละ
แค่ให้มันเป็นฐานนะคะ
อืม เนี่ย
อ่าลองดูดิว่าจะได้เยอะหรือน้อยเนาะ
อืม เขาก็ ก็จะเกินขวดเอ็มร้อยมั้ง
นี่เหรอคะ
เอ็มร้อยอืม
นี่เกินเหรอคะ
ไม่เกินจะพอดี
ไม่รู้
พอดี
ตะวันบ่เคยเฮ็ดนะคะ
เมื่อ เมื่อกี้นี่ ก็เป็นนี้แหละแต่เขาได้
อ๋อ
กระทิงแดงครึ่งไง
อ๋อ เอ็มร้อยครึ่งเนาะ
เอ็มร้อยครึ่งเออ
ค่ะ
นี่ก็
อันนี้ อันนี้สวรรค์ไม่เคยทำนะคะ
แม่การันตีว่าเอ็มร้อยนี่ต้องเต็ม
อ๋อ นี่เหรอคะ
เนี่ย
อันนี้คือมะพร้าวสามลูกนะคะที่ทำ
สามลูกเต็มแล้วก็จะเหลือนิดหน่อยเนี่ย
อ๋อ จะเหลือนิดหน่อยเนาะคะเนาะ
กะว่าจะบ่บ่เท่าเก่าที่เราทำที่อันมันเป็นข้าวงอก
อันเมื่อวานนี้เนาะ อ๋อเมื่อวานนี้มันเป็นต้นแล้วเนาะคะเนาะ
ค่ะ ต้น
มันเป็นต้นแล้วมีงอกแล้ว
มีงอกงอกขึ้นแค่แค่ แค่ซอกแค่ เออ
อ่า
มีเจ้าใหญ่ๆอ่ะ
อ๋อ มีเจ้าใหญ่ๆ
เออ
มันมันจะมันมากนะคะเนาะ
เราเอาเจ้าออกแล้วจะเห็นมันของมันเลยจะเห็นติดมันที่
อ๋อ ค่ะ
ที่อันกะลามันเลย เราขูดออกมาก็เป็นน้ำมันเยิ้มเยิ้มแล้ว
ค่ะ
เอออันนี้มันมันไม่มีแต่เราสกัดจากเนื้อแน่นๆของมันเลย
อ๋อเนื้อแน่นๆ เนื้อเต็มกะลาเลยเนาะวันนี้
เนื้อเต็มเออ
เนื้อเต็มกะลามะพร้าวเลยนะคะ
เนื้อเต็มกะลา เออเนี่ยเขาก็เริ่มแล้ว ไม่ต้องตกใจอย่างนี้จะได้ไหมอะไรได้เขาต้องเยอะ ดีนะไปส่งคุณค่าให้คน ไปรักษาโรครักษา บาดแผล ให้หายให้ ให้ทีคืนมาสภาพเดิม ไม่มีแผลเป็น รับรองหน้า ท่อไอเสียดาดเอาเลย ไม่มีแผลเป็นเลย หาย
ค่ะ ไม่มีแผลเป็นนะคะ อันนี้รักษาแผลเป็นได้แล้วก็สิวหัวช้างนี่รักษาได้นะคะ
อืม โดนปุ๊บ โดนปุ๊บทาปั๊บ ไม่เป็นสิวสิวสิวหัวช้างไม่ต้องทรมานนะคะ
รักษาได้ค่ะ
ทานี่เลย สิวธรรมดาสิวหนองสิวเล็กได้หมด
น้ำมันมะพร้าวสกัดร้อนนะคะตามภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะค่ะเนาะ
นี่ สิวยังได้หมดที่เป็นหนองตุ่มน้อยๆนะหนอง
อ๋อสิวอะไรก็ได้หมดเนาะค่ะเนาะ
สิวช้างเนี่ย ถึงให้เป็นหนองเขาบีบออก
หน้าเนียนใสใช่ไหมคะคุณยาย
เนียนใส ใส
ค่ะ คุณยายนี่อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ลองมาแล้ว หลานหลานสะใภ้มันลองก่อน
อ๋อลองมาแล้วนะคะ
มีคนหาย หลายคน
มีคนหายหลายคนเนาะค่ะเนาะ
เออหายสิวอะหายสิว
นี่ก็จะเป็นก้อนๆแล้วนะคะ
ถ้าเป็นฝ้าด้วยเราก็เอาหาง หางจระเข้ใส่ด้วย
อ๋อถ้าเป็นฝ้านี่ผสมหางจระเข้นะคะ ก็จะหายนะคะ
ฝ้าลึกนะฝ้าเป็นลึกๆเนี่ยกำลังกำลังกำลังได้แล้ว
จ้ะ เริ่มเริ่มได้น้ำแล้วนะคะเนาะ จะให้ดูอีกทีหนึ่ง
เนี่ย เขาเป็นอย่างนี้ก็แสดงว่าน้ำมันเขาจะหมดเขาจะสกัดออกหมดแล้วน่ะ
อ๋อ
เออ
น้ำใสๆนี่นะคะ ส่วนส่วนตรงกลางนั้นก็จะเป็น
ค่ะ
ขี้ของมะพร้าวใช่ไหมคะคุณยาย
อืมกากของมัน
กากของมะพร้าวเนาะ
กากที่เรา เราคั้นแล้วกากละเอียดอ่ะ
อ๋ออันนี้จะเป็นกากละเอียดของมะพร้าวนะคะ
เออมันจะไม่ใช่ไม่ใช่กากที่เป็น ที่หยาบๆของมันนะคะเราเพราะว่าเราคั้นออกหมดแล้ว
อ๋อ ค่ะ
เป็นกากละเอียดของมันนะมันจับเป็นก้อน มันสกัดน้ำมันออกไง
ค่ะ
เออออกหมดแล้วเขาจะจับก้อนเลยก้อนเล็ก
อ่า ตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะ
ๆได้แล้ว
นี่จะไปจะไป
เออ
เดี๋ยวเราจะเอามากรองนะคะเนาะ
กอง กองเอาแต่น้ำมัน
กรองเอาแต่น้ำมันนะคะ กากมันก็เอามาคั่วต่อนะคะเนาะ
ไม่ได้คั่ว
เหลืองอ้อยหอยแล้วก็
กะอร่อย
เอามาทาปาก
กะอร่อยดี
กากอร่อยดีนะคะ
กิน
อ่า ตอนนี้ก็เอามากรอง
คนแก่เขากิน อันนี้เอา
อืม นี่ก็เป็นคุณตานะคะ คุณตากับคุณยายนะคะเนาะ
จูภูมิปัญญาชาวบ้าน
คุณตาบุญมี แล้วก็คุณยายเต้นะคะ
แพทย์แผนไทยเลย
เออแพทย์แผนไทยด้วยตาเป็นแพทย์แผนไทย
คุณตาเป็นแพทย์แผนไทยนะคะ
ได้
เนี่ยได้อยู่กระทิง
โอ้ได้แล้วเก็บกระทิงได้เมื่อวานคือหลายกว่านี้เนาะ
เออมันเย็นก็ อืมตัวนี้
อ่าวันนี้ก็จะได้ประมาณสักขวดเอ็มร้อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
ขวดเอ็มร้อยได้ได้เลย
นี่ใสติ้งลิ่งเลยนะคะ
สามลูกเอง แต่คนทำเป็นก็เป็นนะทำไม่เป็นก็เท่าเยี่ยวไก่นะคะ
สามลูกนะคะ โอ้ ถ้าทำไม่เป็นก็เท่าเยี่ยวไก่นะคะ
ไม่ออกเลย อืมเยี่ยวไก่ก็ไม่ได้ถ้าทำไม่เป็น
มัน ไม่ออกน้ำมันมันไม่ออก
อ๋อค่ะ
เออมันไม่ออก
จ้ะ
คันกับนางวันเหรอคะเป็นได้
โอ้คัน
แม่ตัดตัด เพิ่นคัน
คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ
เออค่ะ
ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจสาวันเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เย็นแล้วจะเอาใส่ขวด
ดีค่ะ